I love 너의 모든 게 너무 시간 우리는 영원 We are one 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Girls' Generation กันนะครับในตอนนี้ที่เราอัดคลิปอยู่เป็นเวลาประมาณ 4:10 น.นะครับ MV เพลง Forever One ของ Girls' Generation นั้นก็ปล่อยลงมาในช่อง YouTube Official ของ SMTOWN เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้นะครับวันที่ 5 สิงหาคมครบรอบเดบิวต์ 15 ปีของ Girls' Generation ก็มีเพลงเนี่ยกลับมาให้แฟนๆได้ฟังกันอีกครั้ง เป็นเพลงใหม่นะครับ Forever One กับอัลบั้มเต็มชุดที่ 7 ที่ใช้ในการ comeback ครั้งนี้เพื่อเฉลิมฉลองแล้วก็กลับมาหาแฟนๆหรือว่าเหล่าโซวอนนั่นเอง เพลง Forever One นั้นนะครับปล่อยออกมาแล้วในตอนนี้ยอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นมา 200,000 กว่าวิวแล้วนะครับแล้วก็มียอดกดไลค์เนี่ย 80,000 ไลค์เลยทีเดียวแฟนๆเนี่ยเขาดาวรอกันนานมากๆเลยนะครับเรียกว่าตื่นเต้นกันมากๆเลยกับการกลับมาครั้งนี้ของ Girls' Generation Forever One นะครับบอกเลยว่าจะเป็นเพลงที่เพราะมากๆในดวงใจของเหล่าโซวอนแน่นอนเนื้อหาละครับแล้วก็ความหมายของเพลงนี้เนี่ยดีมากๆส่งตรงถึงโซวอนมาจาก SOSHI โดยตรงเลยไม่ว่าจะแยกย้ายกันไปทำอะไรนะครับในตอนนี้เนี่ยสาวๆก็กลับมาหาโซวอนกลับมาทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้และไม่ว่าจะยังไงก็ตาม SOSHI แล้วก็โซวอนนั้นจะยังคงเป็นหนึ่งเดียวด้วยกันตลอดไป MV นะครับบอกเลยว่าสวยแล้วก็ปังมากๆไม่ว่าจะเป็นฉากแสงสีเสียงลุคของสาวๆนะครับรวมไปถึง Girls' Generation ทุกคนนั้นสวยงามกันมากๆบรรยากาศเหล่านี้เนี่ยห่างหายจากด้อมโซวอนไปนานมากๆแล้วนะครับแต่ว่าในวันนี้นั้นความสุขทุกอย่างเนี่ย SOSHI ได้นำมาเสิร์ฟให้กับโซวอนกันอย่างเต็มที่มากๆเลยตัวมิวสิกวิดีโอนะครับมีความหมายมากๆมีการเล่าเรื่องราวเหมือนกับว่าสมาชิกของ Girls' Generation ทั้ง 8 คนนั้นก็ได้แยกย้ายกันไปเติบโตแยกย้ายกันไปตามเส้นทางของตัวเองที่อยากเดินนะครับแล้วก็ออกไปทำงานที่ตัวเองรักไม่ว่าจะเป็นแทยอนนะครับที่ยืนอยู่กลางเวทีมีนักดนตรีมากมายแล้วก็มีผู้คนรอชมเธออยู่ในฐานะของนักร้องที่เสียงเพราะมากๆนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีสมาชิกอีกหลายๆคนเลยนะครับที่แยกย้ายกันไปแล้วก็เล่าเรื่องราวผ่านตัว MV ตัวนี้อย่าง Hyoyeon นั้นก็ได้ทำหน้าที่ DJ นะครับแล้วก็ได้มีการทัวร์คอนเสิร์ตในฐานะของ DJ โยซึ่งก็ประสบความสำเร็จกันเป็นอย่างมาก Tiffany เองใน MV นี้ก็สื่อว่าเธอนั้นเนี่ยได้เดินทางขึ้นเครื่องบินไปยังต่างประเทศนะครับเพื่อไปเติบโตในอีกด้านหนึ่งในอีกแง่มุมหนึ่งที่ Tiffany นั้นฝันไว้สำหรับ Sunny เองนะครับก็ได้นั่งรถเข้าไปแล้วก็ไปเจอกับสื่อมวลชนมากมายทำหน้าที่ฐานะของทั้ง ดีเจที่จัดรายการคลื่นวิทยุแล้วก็รายการวาไรตี้ต่างๆที่สำคัญนั้นเนี่ยก็ยังมีคนคอยสนับสนุนคอยจับตามอง Sunny กันอย่างมากมายเลยสำหรับสมาชิกอีก4คนนะครับก็มีการเล่าเรื่องราวใน MV ตัวนี้สื่อให้เห็นเลยว่าพวกเธอทั้ง4คนนั้นไปได้ดีในฐานะของนักแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็น sooyoung ที่มีคนมารุมขอลายเซ็นแล้วก็มีนักข่าวมาถ่ายรูปเธอมากมาย yoona นะครับที่เป็นฉากที่เธอนั้นกำลังแสดงหนังหรือว่าแสดงภาพยนตร์อยู่กำลังถ่ายทำกันอยู่ในกองละครหรือว่ากองภาพยนตร์เลยยูรินะครับก็ pop star มากๆมีการถ่ายแบบถ่ายโฆษณาถ่ายภาพยนตร์มากมายมีนักข่าวเนี่ยมารุมถ่ายรูปเธอกันอย่างเยอะแยะเลยนะครับ Seohyun นั้นก็อยู่บนเวที กำลังแสดงละครอยู่แล้วก็เป็นละครที่เจ๋งมากๆเรียกได้ว่า MV ตัวนี้เล่าเรื่องราวทุกอย่างของ Girls' Generation ตั้งแต่ต้นมาจนถึงในปัจจุบันนี้ได้ดีมากๆเลย ถ้าหากใครที่เป็นโซวอนเนี่ยได้ดู MV ตัวนี้น่าจะเข้าใจกันดีนะครับว่ากำลังเล่าเรื่องราวอะไรให้พวกเรานั้นได้เห็นกันอยู่ ซึ่งเป็น MV ที่ประทับใจมากๆจริงๆ และอีกหนึ่งอย่างนะครับเพลง Forever One นั้นเป็นเพลงที่ดีมากๆเลยจริงๆนะครับทั้งเนื้อร้องที่บอกกับโซวอนว่าไม่ว่ายังไงก็ตามพวกเราจะกลับมาอยู่ด้วยกันเสมอและจะอยู่ด้วยกันตลอดไป การร้องของสาวๆแต่ละคนนะครับที่เห็นได้เลยว่าพวกเธอโตขึ้นกันจริงๆ พัฒนาขึ้นกันมากๆ ไม่ว่าจะท่อนไหนโน้ตไหนสาวๆของพวกเรานั้นก็เอาอยู่จริงๆ การเต้นทุกอย่างนี่ก็ต้องบอกเลยว่า Girls' Generation นั้นเธอปังมาตั้งแต่เดบิวต์แล้ว กับการเต้นที่พร้อมเพรียงท่าเต้นยังไงก็ตามนะครับ Girls' Generation นั้นเอาอยู่ จากใจโซวอนที่ติดตาม Girls' Generation มา 10 กว่าปีนะครับก็ต้องบอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้นั้นเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับในตอนนี้นั้นโซวอนทุกคนล้วนแต่มีความสุขแน่นอน ไม่ต้องห่วงไม่ต้องสนใจเรื่องชาร์ตดิจิตอลยอดวิวอะไรต่างๆ นานาเลย เพราะว่าแค่ Girls' Generation นั้นกลับมาก็เป็นอะไรที่ดีใจมากๆกันแล้ว และไม่ว่าในอนาคตนั้นนะครับสาวๆจะกลับมารวมตัวกันแบบนี้อีกเมื่อไหร่ เรื่องนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้ได้นะครับแต่ว่าในตอนนี้ปัจจุบันนี้ Girls' Generation นั้นกลับมาหาแฟนๆแล้ว และก็กลับมาพร้อมกับเพลงที่ดีและก็เพลงที่ปังมากๆอย่าง Forever One นะครับเป็นเพลงที่มอบจาก SOSHI มาให้โซวอนโดยตรงโดยเฉพาะเลยสำหรับใครที่เป็นโซวอนเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับกับคลิปวิดีโอตัวนี้ Forever One ไม่ว่าจะเป็นเพลงและก็ MV นั้นใครที่ได้ดูได้ฟังเพลงแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับชื่นชอบเพลงนี้ไหมให้ความรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับกับเพลงนี้แล้วก็การกลับมาครั้งนี้ของ Girls' Generation มาพูดคุยกันได้เลยสำหรับเรานั้นก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดูไปแล้วเนี่ยน้ำตาไหลเลยทั้งๆที่เราอัดคลิปอยู่ในวิดีโอตอนนี้เนี่ยก็แทบจะต้องกลั้นน้ำตาแล้วนะครับเพราะว่ามันซึ้งแล้วก็มันดีใจจริงๆที่ Girls' Generation นั้นกลับมาสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอตัวไปฟังเพลงของ Girls' Generation ทั้ง Forever One แล้วก็เพลงอื่นๆในอัลบั้มนะครับมีเพลงเพราะๆอีกมากมายจาก Girls' Generation นั้นที่อยากให้เราโซวอนได้ฟังกันในอัลบั้มเต็ม Forever One ครั้งนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Girls' Generation กันด้วย จะมีการขึ้น stage โปรโมทเพลงนะครับให้แฟนๆนั้นได้เห็นถึงบรรยากาศบน stage อีกครั้งกับการขึ้นโปรโมทของ Girls' Generation ยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับการ comeback ครั้งนี้ของ Girls' Generation กันด้วยนะครับมาทำให้เดือนสิงหาคมนี้กลายเป็นเดือนของ SOSHI กันตามที่สาวๆนั้นพูดไว้บนเวทีสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับใครที่เป็นโซวอนดีใจกันขนาดไหนมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ 안녕 지금은 소녀시대.